แต่แน่นอนครับการที่เราจะต้องต่อสู้กับมันคือการฉีดวัคซีนถูกไหมฮะ
อืม
ณตอนนี้การให้บริการการฉีดวัคซีนในทุกพื้นที่เนี่ยเร่งมือกันใหญ่เลยทีเดียวแล้วเจ้าหน้าที่ทำงานกันตลอดต่อเนื่องมาอย่างยาวนานนะครับ เราจะพาไปดูที่นครราชสีมาครับคุณผู้ชมครับที่นั่นบุคลากรทางการแพทย์บอกว่าต้องผ่อนคลายขออภัยเป็นจังหวัดนครศรีธรรมราชนะครับ ที่นั่นเขาผ่อนคลายด้วยการขึ้นไปร้องเพลงที่ศูนย์บริการฉีดวัคซีนครับให้ทั้งบุคลากรที่ทำงานอย่างหนักแล้วก็ให้ทั้งคนที่มาฉีดวัคซีนค่อยๆสบายอกสบายใจขึ้นแหละครับ สบายอกสบายใจขึ้นนะครับ
ครับ
อย่างน้อยผ่อนคลายความตึงเครียดแล้วครับ พยาบาลเมืองคอนนะครับนครศรีธรรมราชบอกว่าเป็นทุกอย่างให้เธอจริงๆเป็นทั้งผู้ให้บริการเป็นทั้งผู้ให้ความสุขให้เสียงเพลงแบบนี้นะครับ บุคลากรด่านหน้าที่เห็นอยู่นี้นะครับคือบริเวณโรงละครองค์การบริหารส่วนจังหวัดนครศรีธรรมราชซึ่งให้บริการฉีดวัคซีนป้องกันโควิดให้กับประชาชนที่จองจองฉีดเข้ามาของโรงพยาบาลมหาราชนครศรีธรรมราชนะครับดำเนินการฉีดตั้งแต่เจ็ดมิถุนายนเป็นต้นมาแล้วนะครับจนกระทั่งถึงขณะนี้เดือนกว่าๆแล้วบุคลากรทางการแพทย์ทำงานกันอย่างหนักไม่เห็นแก่เหน็ดแก่เหนื่อยครับแต่ว่าเห็นแก่ประชาชนที่ต้องการรับวัคซีนนะครับ มีกลุ่มชมรมนักดนตรีจิตอาสานครศรีธรรมราชครับเอาเครื่องดนตรีแบบนี้ไม่ได้จ้างนะครับ
ครับ
เอามาให้บริการกันฟรีๆเพื่อมาผ่อนคลายกันครับและแน่นอนครับเมื่อสักครู่ที่เราได้ยินเสียงเพลงนั้นเป็นอาจารย์จากวิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนีนครศรีธรรมราชครับชื่ออาจารย์ปิยรัตน์รอดแก้วก็ขึ้นไปร้องเพลงให้กับคนที่อยู่ทั้งเจ้าหน้าที่ด้วยแล้วก็คนที่มาฉีดวัคซีนนะครับเพลงเมื่อกี้คุณเอกจำได้ไหมเพลงของใคร
ไม่ทันครับ
ไม่ทันโถ แหมหลอกคนดูแบบนี้ไม่ได้นะครับบอกว่าเพลงเมื่อกี้นี้ของคุณใหม่เจริญปุระครับเพลงแพ้ใจ
ครับ ใช่
นะครับก็เป็นเพลงขวัญใจในยุค เก้าสิบ แหละครับ
เนี่ยถึงได้บอกว่าไม่ทัน
<laughs> แน่นอนคนที่อยู่ตรงนั้นนะครับก็อย่างยิ้มแย้มแจ่มใสแล้วก็คลายเครียดแล้วก็มีความสุขกันขึ้นมาได้นะครับก็ขอขอบคุณเจ้าหน้าที่นะครับเป็นกำลังใจให้กับการสร้างสีสันอย่างต่อเนื่องแบบนี้ด้วย
ครับ